เริ่มเลขหนึ่งนี่เป็นอะไรต่างคนต่างมีทิฏฐิต่างคนต่างไม่ยอมกันไม่อ่อนข้อให้กันอ่าเลขหนึ่งเนี่ยหาเลขหนึ่งเนี่ยถ้าบางครั้งเนี่ยถ้าฉันไม่ได้ก็ทุกคนไม่ได้อ่าคือว่า แยกกันอ่ะก็คือว่าอะไรนะพังทลายเลยไม่ว่าบริษัทไม่ว่าลูกไม่ว่าอะไรก็เพราะว่าคือว่าอะไรนะรักร้อยทุกร้อยเลขสิบเอ็ดเนี่ยรักร้อยทุกร้อยรักสิบก็ทุกสิบอ่ารักห้าสิบก็ทุกห้าสิบนะดังนั้นนะเลขสิบเอ็ดเนี่ยบางทีมันจะออกเหนื่อยๆเนี่ยนะความรักที่ว่ามันแบบว่ารักที่ลุ่มหลงรักที่แบบว่าแบบว่า อันนี้อ่าบางทีอยู่ด้วยกันก็เหนื่อยเหมือนกันนะแยกกันก็ไม่ได้นะต้องเนี่ยต้องรู้จักอาศัยซึ่งกันและกันพยายามอ่อนน้อมยอมรับซึ่งกันและกัน แสดงว่าตอนนี้เราอยู่ระหว่างไหนก็ยังต่างคนต่างยอมรับซึ่งกันและกันใช่ไหมช่วยเหลือพึ่งพากัน พึ่งพาอาศัยกันน้ำน้ำน้ำพึ่งเสือเรือพึ่งป่าอะไรเนี่ยใช่ไหม ใช่ใช่ใช่ไม่เกินสิบสองก็เอาเลขสิบสองอ่าเดี๋ยวจะมีความหมายเลขสิบสองด้วยโอเคต่อไปเลขหกใครยกมือขึ้น อ้าวอันนี้เรากับใครเลขหกลูกหรือว่าอะไร ฮะแฟนเหมือนกันโอ้โหมีแต่คนไปแอบดูแฟนหมดนะโอ้โห ฮะ เออมีแต่ คนแรกก่อนนะคนที่มีความสัมพันธ์คนที่เราอยากจะเข้าใจเขาใช่ไม่ใช่เลย <laughs> โอเค เลขหกเป็นเลขอะไร อ่าเลขหกนี่เป็นเลขอะไรเขาเรียกว่า เลขอ่าเอาอกเอาใจกัน สังเกตไหม สามีภรรยาตอนอยู่กันใหม่ๆกินกันใหม่ๆโอ้โห อะไรนะจ้าจ้าจ๋าจ๋า ผมเป็นสุภาพบุรุษนะครับผมเป็นสุภาพสตรีค่ะ อะไรต่อ ผมไม่ขี้บ่นไม่กินสูบยานะอะไรนะแล้วก็อะไรนะโอ้โหแบบว่าเสิร์ฟน้ำเสิร์ฟอะไรโอ้นี่กาแฟนะอ่าโอ้นี่หิวน้ำนะโอ้มาเสิร์ฟมากันโอ้ร้อนนะเดี๋ยวเหนื่อยเดี๋ยวบีบนอดนะนวดให้หน่อยอ่าร้อนนะเอาถอดเสื้อออกไปเลยอ่าเอาพัดลมมาปัดเป่าอ่าคือว่าเลขหกเนี่ยเป็นเลขที่ว่าด้านบวกคือว่ารู้จักเอาอกเอาใจกัน อ่าแต่อยู่กันนานๆไป กูก็ชักเบื่อ อะไรนะอะไรนะเพลงมันอะไรนะไม่มีใครมีมีหางเสียงอ่ะ อ่าวันเวลาผ่านไปกูชักเบื่อ ต่างไม่เหลือสิ่งดีมาอวดกัน วันอะไรนะ อันความรักที่เคยอะไรยิ่งใหญ่ อะไร อะไรอะไรแต่มาจำไม่ได้ต้องไปเดี๋ยวต้องเปิดคีย์หน่อย ไม่มีกีตาร์มาวันนี้เลยไม่ร้องไม่ได้นะ สุดท้ายก็ไงไม่รู้จักเอาอกเอาใจกันปุ๊บนะหิวน้ำก็อยู่ตรงนั้นไปเอาสิร้อนก็ถอดเสื้อคนเดียวสิเออมันมันมันเริ่มจะไม่นี่ละเงินเหลือแค่นี้นะอะไรฉันต้องใช้เยอะกว่าเก่าอะไรอะไรโอ้โหมันเอาแล้ววะเอาละเริ่มฉันไปกินเลี้ยงมันนะเออ ฉันก็ไปเที่ยวนะเอาละปุ่มปั๊มปุ่มปั๊มละเริ่มละเริ่มละพลังเริ่มไม่ดีขึ้นละเนี่ยเลขหกเนี่ยเป็นเลขที่ว่าอะไรนะอะไรมันต้องเอาอกเอาใจกันเรากลับมาที่ถ้าด้านลบนี่คือว่าไม่รู้จักเอาอกเอาใจกันนะบางครั้งเลขหกเนี่ยชอบอยากจะเปลี่ยนแปลงคนอื่นให้ดั่งใจใจให้เหมือนดั่งใจเราอ่าเป็นไหมเป็นไหม เราบางทีเราอยากจะเปลี่ยนเขาให้เขาเอ้ยอย่าไปใส่เสื้อกระโปรงสั้นอย่าไปใส่กางเกงสั้นอย่าไปแต่งตัวสวยเกินไปเดี๋ยวคนเห็นแล้วคนอื่นติดเลยนะหรือว่าเขาก็อยากอยากจะเปลี่ยนแปลงเราให้เป็นอย่างนี้อย่างนี้อ่า ให้แต่งตัวดูสภาพแมนแมนหน่อยอย่าไปอันนี้นี่บางทีเขาก็อยากจะเปลี่ยนเราให้เป็นแบบเขาต้องการเราก็อยากเปลี่ยนแปลงเขาที่เขาต้องการมันก็เลยเป็นปัญหา นะครับ เครื่องปริ้นเครื่องปริ้นเนาะเครื่องปริ้นอ่าจะปริ้นไปประกาศเมื่อไหร่นะมันไม่ไม่อะไรนะ ไม่ support สักทีต้องซื้อเครื่องใหม่ตลอดเลย นะหมึกมันไม่ค่อยได้ใช้ใช่เพราะว่าไม่เอาไปซ่อมแล้วหมดไปสองพันแปดถ้าซื้อตั้งแต่แปดพันเก้าพันหมื่นหนึ่งเนี่ยเอามาซ่อมก็เสียดายไปมาซ่อมไปแล้วก็ยังไม่ดีพอละมันมันรวนมันรวน โอเค อ่าเลขหกนี่ด้านถ้าเรากลับมาด้านเลขหกด้านด้านบวกต้องกลับมาดูด้านบวกพยายามให้มันตอนที่เรารักกันชอบกันอะไรจะพยายามเอาอกเอาใจกันมันก็จะอยู่ได้กันนานคือว่าความรักเลขหกเนี่ยคือว่าต้องยอมรับนะต้องยอมรับต้องภาษาจีนว่าอ้ายเจสคือว่าต้องยอมรับแล้วก็ต้องอย่าไปเปลี่ยนแปลงคนอื่นแล้วเปลี่ยนแปลงที่ตัวเราเราไม่ต้องเปลี่ยนแปลงเราเปลี่ยนแปลงที่ตัวเราปุ๊บเนี่ยเดี๋ยวตัวเขาก็จะเปลี่ยนแปลงไปตามเรา เข้าใจไหม ตอนนี้เราเรารู้สึกยังไงบ้างเราเราเราจะเปลี่ยนเขามากหรือว่าเขามาเปลี่ยนเรามาก เราจะเปลี่ยนเขาใช่ไหมให้เขาเป็นอย่างนี้อย่างนี้อ่าทำไมไม่เหมือนเมื่อก่อนเลยอ่ะเมื่อก่อนเจอกันนี่โอ้โหอะไรดี โอเคไหม ต่อไปเรามาดูว่าเลขอะไรอีกอ่าอันนี้พอเลยเนาะอ่าที่จริงสามารถจะดูอะไรนะวัยเวลากลางคนก็ได้เรารหัสเวลา วัยวัยชราก็ได้จะอยู่มาถึงบ้างทำไมมันความคิดมันเป็นยังไงเรามาบวกกันได้นะ อ่าโอเคต่อไปเรามามีเราเอาคู่ใกล้ๆเนี่ยนะมานั่งตรงเสานี่แหละอ่าเป็นยังไงบ้าง อ่าอันนี้สิบสองอันนี้สิบ อันนี้สิบสองอันนี้สิบอ่าอันนี้คนใกล้ๆเราเนี่ยแหละใครนะคุณโชติกับคุณปุ้ยอ่าคุณนุ้ยอ่าอ้าวใครใครกับคนรักได้สิบสองบ้างยกมือขึ้น อันนี้ก็เหมือนกันอันนี้ก็น้ำพึ่งเรือเสือพึ่งป่าพึ่งพาอาศัยกันเหมือนกัน ส่งเสริมซึ่งกันและกัน อ่าสังเกตไหมบางทีเราจะไปดูนะบางให้ดูละเอียดนะแต่มาจะชอบไปดูเรื่องธาตุเดี๋ยวพวกดูถ้ามีเวลาจะสอนเรื่องธาตุไหนธาตุน้ำเสริมไม้ธาตุไม้เสริมไฟธาตุไฟเสริมดินธาตุดินเสริมทองธาตุน้ำอะไรถ้าเราดูธาตุด้วยบวกด้วยกันปุ๊บเนี่ยมันจะเต็มร้อยเลยนะแต่ถ้าบางครั้งเนี่ยอันนี้ดีแต่บางทีธาตุไม่ตรงกันน้ำคนคนหนึ่งเป็นธาตุน้ำคนหนึ่งเป็นธาตุไฟเอามาข่มกันก็ไม่ได้เหมือนกัน อ่ะเรามาดูเลขสิบสองอ่านี่สิบสองนี่บอกบอกบอกถึงอะไรนะ ฮะสิบสอง เนี่ยช่วยเหลือซึ่งกันและกันร่วมกันเราเอ่อเอ่อนะ ร่วมกันเราอยู่แยกกันเราตายอ่าอันนี้ <laughs> ทำไมเนี่ยไปไหนไปด้วยกัน เนี่ยสามีภรรยาถ้าคนนั้นไปคนเดียวไปติดต่องานไปอะไรไปคนเดียวไปไปครั้งสองครั้งนี่ไม่เป็นไรถ้าไปบ่อยๆไปบ่อยๆเราปล่อยปล่อยไปเออเอาไปมาเขาไม่รู้ไปไหนแล้วหายไปเลยเออยุ่งเลยนะว่าเวลาไปไหนก็ไปด้วยกัน อย่างที่ว่าคุณอะไรนะคุณคุณชอบโอ้คุยโครงการตุ้ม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 อ่าคนนั้นก็วิ่งไปเปิดประตูเอาของมาโชว์ละโอ้สินค้ายายี่ห้อนี้ดีมากนะไม่เอาอ่ะเออไปคุยทัวร์ใหม่เอาเรื่อยๆอ่าไปวิ่งเอาของมาเฮ้ยตัวนี้ก็ดีนะอ่านะเลยมันก็เหมือนกับอะไรนะการส่งเสริมซึ่งกันและกันเลยพอเลยไปกันได้ แต่เมื่อไหร่นะถ้าไม่ไปด้วยกันปุ๊บก็เหมือนกัน อะไรนะแยกห่างกันคือว่าการที่เราทำงานธุรกิจเนี่ยไม่สำเร็จ รู้สึกไหมเวลาบางทีคุณชอบไปคนเดียวไม่มีเราไปด้วยไปติดต่องานไปขายอะไรเนี่ยไม่สำเร็จทันทีแต่พอเราไปด้วยนี่ปั๊บโอ้โหงานไหนงานนั้น เอามาเลยร้อยถุงเอามาเลยพันถุงโอ้สบายเลยเข้าใจไหมเนี่ยบางทีต้องไปด้วยกัน นะไปด้วยกันคือว่าแล้วก็ต้องคุยกันอะไรกันดีๆต้องไป เลขสิบสองใช่อ่าเนี่ยพึ่งพาซึ่งกันและกันช่วยเหลือซึ่งกันและกันอาศัยกันไปไหนไปด้วยช่วยช่วยสองบาทนะช่วยซึ่งกันและกันโอเคต่อไปเลขสิบอ่า เลขสิบกับเลขเนี่ยเป็นอะไรนะอ่าเป็น เป็นอะไรเนี่ยคือเป็นญาติเป็นพี่น้องกันเนี่ยเลขสิบนี่เหมือนกับพี่น้องกันมาเหมือนกันระหว่างคุณอะไรนะคุณนุ้ยกับคุณโชติเนี่ยเจอกันพบกันปุ๊บเนี่ยโอ้โหมันเหมือนไฟฟ้าช็อตไฟฟ้าไฟฟ้าแลบเพี้ยงเลยโอ้โหเจอกันว่า มันเหมือนคุ้นๆเนี่ยอ่าใช่เลยใช่ไหม เหมือนอยู่ในเหตุการณ์เลย <laughs> ไม่ถอดจากรหัสชีวิตเนี่ยมันจริงนะอ่าเลขสี่นี่ก็สายเลือดเดียวกันเลขสิบนี่แบบว่ามีไฟฟ้าแลบหรือไฟฟ้าช็อตมันใช่เลยมันใช่เลยแบบเพลงมันบอกเลยมันต้องเป็นอะไรนะต้องต้องถามมีเพลงอะไรที่เกี่ยวกับว่าอะไรเนี่ยสบตา อะไรนะ ไม่ใช่รักแรกที่สบตาเจอกันสบตาอะไรเพลงพุ่มพวงดวงจันทร์น่ะ ไม่น่าจะไม่ทันกันแล้วบางคนวัยรุ่นเนี่ย สบตาที่อะไรว่าอำเภออะไรนะอะไรนะอะไรนะ ฮะ อ่านั่นนั่นนั่นความรักความรักเจ้าข้าจู่ๆก็มาตั้งตัว นัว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 คนชายคนนั้นอะไรแล้วจำไม่ได้อันนี้อ่ะมันแบบมันมันใช่เลยนะมันมองไปเจอหน้ากันเพอกำลังไปทำอะไรเอ๊ะมันใช่เลยไม่ทันตั้งตัวเลยเนี่ย จู่ๆก็โจเข้ามาเลยอะไรเลขสิบ แต่เลขสิบเนี่ยมีปัญหาอะไรเรื่องอะไรเอ๊ะเมื่อกี้ที่สิบเอ็ดเดินมาคุยสลับกันหรือเปล่าอ่าเลขสิบนี่ก็เหมือนกันอ่าให้รู้ให้เอาอกเอาใจกันหน่อยนะพยายามอ่าอ่าหิวอะไรหิวเบียร์กับเบียร์เสิร์ฟไปหิวเหล้าไม่ต้องเอาเหล้าเสิร์ฟนะ มันก็ต้องรู้อกเข้าให้เข้าอกรู้อกรู้ใจขึ้นกันและกัน ให้เห็นใจกันอะไรกันแต่มาชอบอยู่เพลงนึงนะ เพลงวันนั้นแต่มาไปที่เท็กซัสนะไปนั่งสอนรหัสอันนี้แหละแล้วเขาเขามาปรึกษาเรื่องความรักเนี่ยแหละเรื่องอะไรนะอะไรนะมนุษยสัมพันธ์แต่มาก็สอนรหัสชีวิตเขาแล้วโอ้บางทีเขามาปรึกษาเรานะเราก็สงสารคือคนนะบางทีคนไทยเนี่ยแต่งงานไปที่นั่น แรกๆก็ดีแรกๆก็หวานนะโอ้โหพอนานๆไปปุ๊บมันก็เริ่มอะไรสิบปีอะไรไปปุ๊บเนี่ยที่จริงถ้าเขาอยู่กับสามีคนแรกเนี่ยนั่นเนี่ยเขาก็จะสบายมรดกเพราะว่าสามีคนแรกอายุแปดสิบไปเท่าไหร่ตายไปปุ๊บเนี่ยอาจจะมรดกเนี่ยเขาสบายละรอดไปไม่ต้องเหลืออะไรไม่ต้องทำอะไรละ แต่เขายังเปลี่ยนใจไปเอาคนอีกอ่าอีกคนหนึ่งพอคนหนึ่งปุ๊บอ่าเอาไปมา ตกลำบากเลยเนี่ยบางทีเออพอเขาลำบากปุ๊บอยากจะหนีเขาไปอยากทิ้งเขาไปอยากจะไปคนใหม่มาถามแต่มาว่า ดีไม่ดีแต่มาระหว่างผู้ตัดสินเนี่ยแต่มาบอกว่าไงนะ ชีวิตคนเราเนี่ยมันต้องเอาใจใส่เขาใจเขามาใส่ใจเรานะ ใจเขาใส่ใจเรานี่หมายถึงว่าตอนเราไม่มีอะไรปุ๊บเนี่ยเรามาพึ่งพาอาศัยเขาอ่าแต่ตอนนี้เขาเริ่มไม่มีอะไรแล้วเราจะหนีเขาไปเขาไม่ไม่อะไรนะไม่ให้เขาพึ่งพาเนี่ยรู้สึกว่าคนเราเนี่ยมันมันเหมือนกับว่าออกจะแล้งน้ำใจเลยนะอ่าใจดำใช่ไหมเออนะแต่มาเลยคิดว่าแต่มาไม่รู้ว่า ชื่อเขามันจะดันไปชื่อดวงใจด้วยนะดวงใจนะดวงใจแต่มาเลยจำเพลงเพลงเพลงอะไรแง้มใจอ่ะ แง้มใจจำได้แง้มใจ เอาใจอะไรนะ เอาใจเขาใส่ใจเราเนี่ยนะนะ พอจะมาส่งคลิปวันนั้นเพลงไปให้ปุ๊บโอ้โหเขาฟังเนี่ยเขาไม่อยากจะจากอะไรสามีเขาไปเลยนะเขาอยากจะก็ต้องสู้กันต่อไปเพราะว่าเคยผ่านเป็นผ่านตายเฉิดเป็นเฉิดตายกันมาละอ่า นะอ่าเลขสิบเนี่ยก็ ไปกันได้อยู่นะเอ็ดสิบสองเนี่ยเป็นทั้ง คู่สร้างสิบเนี่ยเป็นทั้งอะไรนะ คู่สร้างคู่สมเป็นพี่เป็นน้องเป็นเพื่อนเป็นอะไรกันมาก่อนแล้วก็สิบสองนี่เกินทำงานทำมาว่าช่วยกันเนี่ยพึ่งพากันรับรองเดี๋ยวได้เงินล้านเลยอะไรนะ โอเคมีเลขอะไรออกอีกเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าพูดเยอะเดี๋ยวมีหลายเลขอยู่เดี๋ยวไม่จบ อ๋อก็ไม่เป็นไรนี่พอแล้วดิสองเลขก็พอแล้วอ่า สี่ สี่ สี่สี่สี่ บางคนก็มีเพราะว่าทำไมมีสองเลขเพราะว่าของเขามีสามสามไงอ่าก็สามมันบวกกันไงมันก็อ่ามันบวกรหัสชีวิตของเขาไง อืม
ค่ะหนึ่งสองสาม
อันนี้สิบเอ็ดออกไปแล้วใช่ไหมแล้วก็เลขสิบ เลขสิบสอง โอเค อ่ะต่อไปเลขอะไรที่ยังไม่ออกมางวดนี้
หนึ่งสองสามห้าเจ็ด
อ่าใช่โอเคเราขอออกมา
เก้า
ใครคู่ไหนคู่ไหน
อ้าว นึกว่าอาจารย์จะบอกความหมายเลย เออเราจะเอาความ
อ่ะเลขไหนไม่ออกเลขที่สี่หกสิบสิบเอ็ดสิบสองออกมาแล้วเราไม่เอาละ อ่ะอันนี้ใครคุณแม่ยกมือป่ะเมื่อกี้ ใคร ของใครต่อคุณอ้อยกับมีเลขอะไรไหมมีเลขแปลกๆไหม
มีเจ็ดเก้ามีเจ็ดเก้าค่ะอาจารย์
สิบสองสิบสองอ่าไม่เอาละอ่าโน่นโน่น
มีเจ็ดเก้าค่ะ
อ่ะของใคร
หนูค่ะ
เลขอะไรล่ะของเราก่อนเอาเลขอะไร
สองหกแปดสองหกแปด
แปดใช่ไหม
ค่ะ
อ่าแล้วก็
สามหนึ่งสี่
เลขสี่ อ่าแล้วก็
สี่หนึ่งห้าลูก
สี่หนึ่งห้า
แล้วก็ สี่สามเจ็ดค่ะ
เจ็ด เอ๊ะมันก็มีแล้วเนี่ยเราคุยกันจบไปแล้ว
สาม สามห้าเจ็ดยังไม่มีค่ะอาจารย์
อันนี้เป็นเท่าไหร่ สิบสี่
เอ้ย
อันนี้เป็นสิบเอ็ด อันนี้เป็น เก้าอันนี้เป็นเท่าไหร่ แปดกับเจ็ดเป็น เป็นหกอ่า ฮะ
เป็นเก้ายังค่ะ
มีเก้านะเพราะว่าสิบเอ็ดคุยไปแล้ว อ่าคุยไปแล้วสิบเอ็ดคุยไปแล้วเห็นไหมแสดงแม่กับลูกนี่เป็นไงแสดงว่าเหมือนกันบางทีเรากับพ่อแม่เรากับอะไรก่อนจะจากกันไปเราจะเป็นลูกเป็นแม่กันตลอดชีพเกิดมาก็อ่ะเวียนกันเวียนว่าตายเกิดเลยพอเกิดไปท้องแม่เดี๋ยวเกิดไปท้องพ่อเดี๋ยวมาเป็นพ่อเดี๋ยวมาเป็นแม่ทำไมที่พระพุทธเจ้าท่านบอกว่าอะไรนะคนเราเอามือจิ้มไปในดินที่ไหนอ่ะไม่มีไม่มีไม่มีที่ไหนไม่มีซากศพแล้วเราเวียนว่ายตายเกิดมานี่ไม่รู้กี่ชาติละที่เรามาเจอกันเนี่ยบางครั้งเนี่ยเป็นพ่อเป็นแม่เป็นพี่เป็นน้องเป็นครูบาอาจารย์เป็นศิษย์อะไรเป็นพี่เพื่อนร่วมงานกันมาหลายหลายชาติแล้ว ทำไมหลวงกับหลวงพ่อเสือตาทิพย์มองดูมาว่าโอ้ใช่แล้วอันนี้จะเป็นหมอน่าจะเมื่อก่อนน่าจะรักษาท่านมาก่อนชาตินี้ก็ต้องมารักษาท่านว่ามาดูแลท่านอะไรนะเนี่ยบางทีคนเราเนี่ยมันมีบุญสัมพันธ์กัน โอเคเรามาดูเลขเก้าเลขสี่นี่ก็แสดงว่าเนี่ยเรากับลูกนี่เป็นสายเลือดกันมาแม่กับลูกเป็นสายเลือดสิบเอ็ดเนี่ยพึ่งพาอาศัยกันนะลูกเป็นคนที่ว่าช่วยเหลือซึ่งกันหกเนี่ยไหมไม่มีอะไรเลยบางทีปัญหาก็คือว่าเราอยากจะไปเปลี่ยนลูกให้เป็นอย่างนั้นงั้นลูกก็อย่าบอกว่าแม่อย่ามายุ่งกับเราฉันนะฉันเป็นตัวของฉันเองเนี่ยบางทีมันก็จะนี่แต่เรามาดูเลขเก้านี่ความคิดกับการกระทำ อ่ามันออกมาเลขเก้าอ้าวใครบวกกับคนรักบวกกับคนใกล้ตัวเนี่ยได้เลขเก้ายกมือขึ้น อ่าเราก็ลูกเลขเก้าเหมือนกันไหมนั่นก็เลขเก้าเลขเก้าอ่าเลขเก้าเป็นเลขอะไร อ่าระยะแรกก็คือว่าอะไรนะอ่า ระยะแรกก็เป็นระยะที่ว่า ต้องอดทนนะและต้องอดทนต้องมองกันในแง่ดีอ่าพยายามมองกันในแง่ดีเลขเก้าเนี่ยเหมือนกันอ่าถ้าเป็นสามีภรรยากันหรือว่าเป็นอะไรกันเนี่ยปุ๊บอ่าเราต้องอะไรนะ อ่าคำว่าก่อนแต่งงานให้มองตาเลยนะสองข้างให้ ลืมตาให้กว้างๆพอแต่งงานแล้วก็อะไรนะหลับตาข้างหนึ่งลืมตาข้างหนึ่งอ่าแต่มันกลับกันนะบางทีชีวิตของพวกคู่ครองเนี่ยตอนแต่งงานเนี่ยหลับตามองไม่เห็นแต่พอแต่งงานเสร็จแล้วปุ๊บโอ้โห เห็นความผิดเยอะเลยเดินก็ผิดนั่งก็ผิดนอนก็ผิดโอ้มันไม่ได้เลยไม่เอาไม่ชอบเลยไม่เลยเลยเพราะว่ามันลืมตาหลวงปู่พุทธทาสเลยมีกรคำหนึ่งว่าเลยนะเขามีส่วนดีบ้างช่างหัวเขาจงเลือกเอาส่วนที่เลวเขามีอยู่ไม่ใช่นะ สลับกัน นะสลับกันอีกแล้วโอ้ยเราทำเกมอยู่เนี่ยเดี๋ยวทำไมใครท่องกรกรนี้ได้บ้างนะเราต้องหลวงพ่อ หลวงพ่อเขามีส่วนดีบ้าง อะเขามีส่วนเลวบ้างช่างหัวเขา จงจงเอาส่วนที่ดีเขามีอยู่ เป็นเป็นเป็นประโยชน์โลกบ้างช่างหน้าดูส่วนที่ชั่วอย่าไปรู้ของเขาเลย เหมือนคนตาบอดไปหาหนวดเต่าอะไร ตายเปล่าเลยแต่มาจำไม่ได้พูดทุกทีเลยจำไม่ได้สักทีเลยค่ะเนี่ยกลับไปกลับมาเลขเก้าเนี่ยแนะนำให้เราไปต้องไปคุยกับลูกเรานะบางทีเนี่ยถ้าด้านลบเนี่ยความคิดเนี่ยมันไม่ตรงกันเขาอยากทำนี้เราอยากให้เขาทำนี้อ่ามันขัดกันตลอดเลยอ่าเป็นไหมเป็นไหม อ่าคุณอะไรอยู่ข้างหลังอ่ะเป็นได้ไหมเออเนี่ยต่อไปเราต้องปรับขึ้นเราต้องอดทนหน่อยอ่าเราต้องปรับเราไม่ต้องไปเปลี่ยนแปลงเขาเปลี่ยนที่ตัวเราบางครั้งเนี่ยความคิดของเรามันต่างคนต่างมีความคิดต่างมีอะไรนะมีโลกส่วนตัวมีอะไรปุ๊บโดยเฉพาะเด็กวัยรุ่นเดี๋ยวนี้กับยุคเราเป็นเด็กเนี่ยไม่เหมือนกันนะเราจะยุคเราเป็นเด็กเนี่ยมันเลี้ยงเขายุคนี้มันคนละยุคยุคกันยุคนี้มันเป็นยุค สองพัน ปีแล้ว เด็กเด็กถ้าเกิด สองพัน ปีเนี่ยโอ้โห มันเป็นไม่ใช่ธรรมดามันฉลาดนะมัน สองพัน ปีเนี่ยเด็กพวกนี้ใครที่มีลูกอายุ สองพัน เนี่ย ปวดหัวมากๆเลย สองพัน เลยใช่ไหม นี่แหละมันมันต้องอันนี้อดทนกันหน่อยนะแล้วก็นี่แหละแนะนำให้อดทนแล้วก็มองในแง่ดีไม่ว่าเรากับสามีก็ดีเรากับภรรยาก็ดีเรากับใครก็ดีถ้าเจอเลขเก้าเนี่ยต้องอดทนไว้เยอะๆต้องเอ่อต้องท่องอะไรนะ ธรรมะพระพุทธเจ้าเลย นะ ได้แล้วมั้งคุณอนันต์หมดหรือยัง อ่าปิดปิดได้แล้วไม่เป็นไรอ่า อ่าคือว่าขันติอดทนอ่าต้องอดทนอย่างเดียวเพราะยังไงถ้าไม่อดทนปุ๊บเนี่ยขันแตกเลยอ่าระเบิดเลยนะเหมือนกันหลายๆที่นะที่มีปัญหากันปุ๊บเนี่ยเพราะว่าไม่อดทนนะนะ โอเคเลขเก้าผ่านไป อันนี้ใครกับใครนะเรากับลูกใช่ไหมอ่าอย่างอื่นโอเคแล้วมีเลขเก้าโผล่มาหนึ่งตัวหน่อยอ่ะมีเลขอะไรอีก ฮะ เลขห้าใช่ไหมโอเคอ่ะเลขห้าออกมายังไงเราดูดิ โอ้ยังมีหลายเลขนะสิบสองเลขกันนะ อะไรแม่เท่าไหร่ สามสาม หก สองอ่าโอเคอันนี้อย่างน้อยได้เลขห้าตัวหนึ่ง อันนี้ก็เก้าอันนี้ห้า อันนี้สะอันนี้ อันนี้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 ก็ห้าสิอันนี้ก็เก้าโอเคโอ้โห เราว่าเมื่อกี้เนี่ยคุณอะไรนะเหนื่อยแล้วนะคุณข้างหลังโลกเราก็ลูกเหนื่อยแล้วเรามาเจอคุณอ้อยเนี่ยยิ่งเหนื่อยใหญ่เลย จริงสิเพราะความคิดมันรวมได้เลขเก้าอ่ะแล้วก็การกระทำของคิดก็เลขเก้าอีกโอ้โหมันเก้าบนเก้าล่างเลยเนี่ยโอ้โห อะไรนะมันเหมือนกับเราจะไปเหนือมันจะล่องใต้เราจะไปซ้ายมันจะไปขวา อะไรจัดเลยใช่ไหมเออ ไม่ได้ขัดกันใช่ไหมเออไม่ได้ขัดแสดงโอเคแล้วเสร็จแล้วอ่ะมาดูเลขห้ากันแล้วกันเลขเก้าเราไม่พูดละ เลขห้านี่ไม่ว่าความคิดกับการกระทำว่าความคิดไม่ใช่การกระทำกับความคิดได้เลขห้าเป็นยังไงบ้างเลขห้า ความรักคือว่าอิสระ ความรักอิสระคือว่าถ้าเรามีบวกกับใครความรักได้เลขห้านี่ก็หมายถึงว่าเราต้องปล่อยให้เขาอิสระมากๆอย่าไปเป็น เจ้าของหรือเป็นคนบงการเขามากเกินไปถ้าเราปล่อยให้เขาอิสระจะไปไหนก็ไปจะกลับมาก็ไปกุญแจคนละดอกกลับมากี่โมงก็ช่างหัวมันเราไม่ได้สนใจปุ๊บเนี่ยต่างคนอยู่กันได้แต่เมื่อไหร่นะสมมติว่าแม่เนี่ยเราเป็นแม่ปุ๊บจะครอบคุมเขาเฮ้ยต้องกลับมาหกโมงเย็นนะตะวันตกดินต้องกลับมาไม่กลับมาเดี๋ยวโดนเนี่ยแบบเฟี้ยงเลยตีเลยเลยอ๋อเป็นไงบ้างลูกก็เอ้ยฉันโตแล้วนะฉันอายุสิบแปดแล้วนะฉันไม่ใช่เด็กนะต้องการอิสระนะจะไปไหนจะทำอะไรก็อิสระเหมือนกันเลขห้าเนี่ยความรักเนี่ยเหมือนกันถ้าเป็นสามีภรรยาต้องต่างคนต่างต้องปล่อยให้กันอิสระนะอย่าไปครอบครองอย่าไปอะไรนะเป็นเหมือนกับว่าผูกผูกอะไรนะมัดเขาไว้ตลอดนะไปไหนก็จะเจียมจี้โทรศัพท์ไปฮัลโหลอยู่กับใครทำอะไรที่ไหนเมื่อไหร่โอ้โหตายเลยคนนั้นอ่ะรับรองอยู่กันไม่ได้นานเลยเป็นไหมใครที่ว่าชอบอะไรนะเป็นสายสืบอ่ะอ่าเป็นว่าอะไรนะจ้องอยู่ตลอดเลยคนไปไหนก็โอ้ยต้องเป็นห่วงต้องอะไรเป็นห่วงเขามากเกินไปไม่ได้นะต้องปล่อยให้ไปเลยนะไม่ต้องไปไปแล้วยิ่งปล่อยเขาไปปุ๊บเขาก็จะยิ่งกลับอยากจะกลับบ้านแต่ถ้าไม่ปล่อยแล้วเรายิ่งห้ามยิ่งอะไรปุ๊บเขาจะยิ่งอยากออกไป สังเกตไหมทำไมผู้ชายบางครั้งหรือว่าผู้หญิงก็ดีผู้ชายก็ดีทำไมชอบออกไปข้างนอกข้างนอกเนี่ยพอสามีไม่อยู่บ้านปุ๊บอ๋อไปละว่าภรรยาไม่อยู่บ้านไปละโอ้โหถ้าอยู่บ้านนี่ปุ๊บไม่ได้โดนโดนอะไร เยอะเกินไป โอเคไหมเรากับลูกชายตอนนี้ยังปล่อยต่างคนต่างไปต่างคนต่างทำต่างคนอิสระใช่ไหม เขาไม่ยุ่งกับเราเราก็ไม่ยุ่งกับเขาเขาจะทำอะไรก็กุญแจของนรก อิสระใช่ไหมเออแสดงว่ามันเนี่ยคือว่าด้านบวกเนี่ยด้านด้านกลับขึ้นมาดีต้องปล่อยนะต้องเปิดใจต้องปล่อยวางให้ต่างฝ่ายต่างอิสระ เขาก็ไม่มายุ่งเรื่องแม่แม่จะไปเที่ยวไหนไปนวดที่วัดก็ช่างไปแม่จะไปเที่ยวเชียงใหม่ก็ปล่อยแม่ไป คือว่าต่างคนต่างให้อิสระซึ่งกันและกัน โอเคไหมเลขห้าผ่าน ต่อไปเลขอะไร
แปดค่ะ
เลขแปดนะใจเย็นใจเย็นเอาไปทีละเลขนะเลขแปด เลขแปดใครกับใคร ฮะ รอบนี้อ่ะโอ้รอบแล้วปิดอันเลขอะไรกับเลขอะไร เนี่ยอันนี้อะไร หกบวกแปดแล้วก็อันนี้อะไร สามเก้าโอเค สามศูนย์สามใช่ไหม ใช่ใช่ลดสิทำไมแปดสี่อันนี้แปดสามแปดสามแปดสองโอเคต้องลดใช่ใช่โอเคถูกละ อ่าอันนี้เก้าอันนี้ แปดอันนี้ หกอันนี้สิบเอ็ดนะเรามาดูเลขแปดก็แล้วกันนะ อ่าอันนี้เรากับลูกใช่ไหม อ่าลูกสิเราบอกว่าลูกดีกว่าเดี๋ยวเขาจะรู้กัน วันก่อนเนี่ยจะมามาถอดรหัสนะอ่ามาเรียนด้วยกันเนี่ยเขาว่าอันนี้เรากับใครคนขับรถ <laughs> มาที่ไหนแล้วอ้าวสามีก็ว่าเป็นคนขับรถเลย อันนี้ใครเนี่ยอันนี้เรากับคนขับรถ มีด้วยนะว่าจะมาแปลกเลยนะไม่ตอนใหม่ๆนี่ก็อะไรนะคุณสามีตอนหลังเป็นคนขับรถหลัง เหนื่อยเหมือนกันนะเรานี่ ฮะ ทำไม่ซื้อ โอเคเลขเก้าอ่านี่ไหมความคิดจะบางครั้งก็ใครถ้าสามีภรรยาเจอเลขเก้านี่ก็เนี่ยต้องอดทนนะความคิดต้องปรับต้องจูนกันหน่อยแล้วอีกอันนึงก็ถึงว่ามองแต่แง่ดีมองโลกแง่ดีก็จะอยู่กันได้นานอดทนหน่อยอ่ะเรามาดูการกระทำดีกว่าใครตกเลขแปดบ้างยกมือสิ อ่าเลขแปด เลขแปดนี่อะไรนะภาษาจีนว่าซิงจื้อเหอเฉแปลว่าอะไร อ่าอะไรนะอะไรอะไรซิงจื้อเหอเฉนี่อะไรมองตรงกันอะอะไรอะไรก็ตรงกันเลขแปดนี่เป็นคือว่า ความคิดทิฏฐิตรงกันศีลเสมอกันอะไรกันมันถึงอยู่กันได้ แต่ถ้าคนหนึ่งศีลห้าคนหนึ่งไม่มีศีลเป็นไงบ้าง อยู่กันไม่ได้ใช่ไหมบางทีพุทธเราก็จะเน้นเรื่องศีลศีลเสมอกันสมาธิเสมอกันอะไรกันมาปุ๊บมันถึงอยู่กันเลขแปดเนี่ยมันก็ต้องอะไรนะเพราะเลขแปดนี่มันต้อง balance ต้องต้องต้องเสมอกันต้องอะไรกันแล้วก็ ถ้าเป็น สมมุติว่าเนี่ยสามีภรรยาตอนแต่งงานกันใหม่ๆเรามาสังเกตไม่มีอะไรเลยนะน้ำพริก ผักต้มข้าวเหนียวจิ้มหรือว่าอะไรนะผัดสตอโอ้กินอะไรก็มันอร่อย แต่พอว่าเริ่มละโอ้โหอยู่ด้วยกันสองคนทำธุรกิจเริ่มมีเงินเริ่มรวยเริ่มมีมหาศาลปุ๊บ มีคนใดคนหนึ่งเริ่มจะออกรถไฟตกรางเริ่มจะออกนอกลูกนอกทางบางทีก็เนี่ยแล้วก็แปดเนี่ยมันจะอาจจะมีเรื่องอะไรนะบ้าอำนาจ บ้าอำนาจนี่คืออะไรนะ ควบคุม เมียก็เป็นอะไรนะเป็นคนเลยนะจัดการเรื่องเงินเรื่องทองเรื่องสมบัติทุกอย่างเลยจะพอสามีจะไปจ่ายตลาดไปจ่ายสตางค์เนี่ยต้องให้ทีละห้าสิบบาทห้าสิบบาทโอ้โหทำไมขี้เหนียวจังเลยจะซื้อของดีๆมาให้กินมาแบ่งน้อยจังเลยมันจะมีเรื่องการว่าเรื่องเรื่องเงินเรื่องทองเรื่อง fighting จะทะเลาะกันบางทีเรื่องอะไรนะเรื่องเงินเงินทองทองเนี่ยแต่มาเคยเจอนะลูกศิษย์ไม่รู้มารอบนี้มาเรียนหรือเปล่า น่าจะเรียนมาเรียนนวดหรือว่ามาเรียนรหัสชีวิตเป็นมาจากสวิตเซอร์แลนด์หรือว่าอะไรนะมีคนหนึ่งนะมีมีหลานของ ลูกสาวป้าแต๋วน่าจะไม่มีนะแต่มามองเห็นหน้าเห็นว่าสมัครไม่เห็นมา ชีวิตจิตอ่ะน่าจะยังไม่มาน่าจะมาคอร์สคอร์สเนี่ยคอร์สยี่สิบสี่ยี่สิบห้า เหมือนกันอันนั้นน่ะทะเลาะกับสามีโอ้โหต้องสุดท้ายในต่างประเทศเนี่ยฝรั่งก็ดีคนไทยก็ดีนะตอนที่